มาค่ะวันนี้ครัวใบเฟิร์นมากันแล้วนะคะ วันนี้มีเมนูเด็ดๆมาอีกแล้วค่ะวันนี้มีวัตถุดิบหลักเป็นเงาะแล้วนะคะผลไม้อีกแล้วค่ะแต่เราจะเอามาทำกับข้าวกันอีกวันนี้เดี๋ยวจะมาแกงส้มเงาะกับหมูสับนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ มาค่ะเสร็จแล้วค่ะวัตถุดิบหลักของเราวันนี้ก็คือเงาะนะคะอันนี้คือเงาะที่เฟิร์นแกะเม็ดไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีวิธีการแกะเงาะแกะเม็ดออกไว้ให้ดูทีหลังนะคะอันนี้คือหมูสับนะคะเนื้อหมูสับที่เราหมักไว้แล้วนะมีหมักรสดีหมักซอสฝาเขียวไว้นิดหน่อยค่ะอันนี้เครื่องแกงส้มกับเคยนะคะ นี่น้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาวที่บีบไว้แล้วเดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยค่ะ นี่วิธีการเอาเม็ดเงาะออกนะคะต้องใช้มีดปลายแหลมนะ แซะแซะแซะเข้าไปค่ะ แซะทั้งหัวทั้งท้ายนะคะ แซะทั้งหัวทั้งท้าย ควานเข้าไปเลยค่ะเราจะควานเอาเม็ดออกแล้วก็จิ้มเลยค่ะแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราก็เอาหมูสับยัดเลย หมูสับที่เราเตรียมไว้นะคะอันนี้หมูสับ ที่เราหมักไว้นะคะยัดเข้าไปเลยค่ะ ยัดหมูให้แน่นๆนะคะ ยัดหมูเข้าไปเลยค่ะ มาค่ะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะเดี๋ยวเอาน้ำใส่หม้อเลยนะคะเอาน้ำใส่ค่ะ เสร็จ ลงเครื่องแกงกับเคยไปเลยค่ะเอาเครื่องแกงกับเคยลงไปเลย ละลายเครื่องกับเคยละลายก่อนนะคะ ละลายเครื่องก่อน ละลายถึงรอยเครื่องเดือดก่อนนะคะ ละลายไปเลยค่ะ ละลายดีนะคะให้เครื่องกับเคยละลายดี อย่าให้เป็นก้อนอยู่นะคะ รอให้น้ำแกงเดือดสักนิด แกงส้มมังคุดมั่งแกงส้มเงาะมั่งช่วงนี้หน้าเทศกาลผลไม้แล้วค่ะ วันนี้เราก็เลยแกงส้มเงาะกัน น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วค่ะเดี๋ยวรอยเดือดคลักๆเลย น้ำแกงเดือดได้ดีเลยนะคะ เดือดคลักๆเลยค่ะบ้านเรา ผันเนียนเขาเรียกเดือดคลักๆค่ะใส่กันเลยค่ะเงาะ กับหมูสับที่เรายัดไส้ไว้แล้วนะ โรยน้ำแกงเดือดคลักๆค่ะ แล้วก็ใส่เงาะกับหมูสับไปเลย โรยหมูสุกกันเลยนะคะทีนี้ ปรุงกันค่ะ ตามชอบเหมือนที่บอกค่ะ ลองปรุงแล้วก็ลองชิมดูนะคะ ใส่รสดีนะคะ เฮ้ย จามนะคะทีนี้ ใส่เกลือสักนิดนะคะ อย่าใส่มากนะคะเดี๋ยวเค็ม เพราะว่าแกงส้มเราใส่เกลือแล้ว หลอยหมูสุกนะคะทีนี้ หน้าตา หมูก็เริ่มสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวรอเดือดสักที รอเดือดคลักๆนะคะ อันนี้ใบเฟิร์นใส่ แทมลงไปสักนิดหมูย่างนะคะเอาไปย่างใน หม้อทอดลมร้อนค่ะย่างพอ อ้อมๆเกรียมๆถึงเอามาใส่ไปด้วยค่ะ เพื่อเป็นสีสัน เต็มหม้อเลยค่ะทีนี้ เดี๋ยวรอเดือดอีกสักที ไม่ต้องต้มไม่ต้องแกงนานนะไม่ต้องตั้งแก๊สนานเดี๋ยวเงาะมันจะเปื่อย ลองหมูสับมันก็สุกง่ายอยู่แล้วค่ะเนี่ยค่ะพอเดือดผุงกลักกลักก็ใส่ส้มนาวเลยค่ะ น้ำส้มนาวนะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำส้มนาวเสร็จก็รอเดือดอีกทีก็ปิดแก๊สค่ะ รอเดือดแล้วค่ะ มาค่ะแกงส้ม เงาะหมูสับค่ะสุกแล้วค่ะเดือดคลักๆเลยค่ะสุกแล้วตักใส่ถ้วยไปชิมกันเลยค่ะ นี่นะคะ ร้อนร้อนเลยค่ะแกงส้มเงาะกับหมูสับนะคะเดี๋ยวเราไปชิมแกงส้มเงาะกับหมูสับเราก็เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะ
มาค่ะกันเลยค่ะ
ชิมเงาะก่อนเลยนะ วัตถุดิบหลักวันนี้ รสชาติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ น่าจะโรนจังแต่ว่า ซับสกิด มาร้อนๆตามเคยเลยครัวใบเฟิร์นทำถึงก็ชิมกันเลยกินกันเลยเนี่ยค่ะ กินนะร้อนๆ ก็ต้องเป่าก่อนนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ รสชาติเงาะออกจะหวานหวาน น้ำแกงส้มเราออกเปรี้ยวๆนะคะ มันตัดรสชาติกันได้ค่ะ ลองเอาไปทำกันดูได้นะคะ แกงส้มเงาะกับหมูสับ ยังไงก็ฝากติดตามสองครัวใบเฟิร์นอันหน้าไปกันนะคะ ไปดูกันแล้วว่าคลิปนั่งใบเฟิร์นจะทำอะไรอะไรกันแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ครัวใบเฟิร์นค่ะทำง่ายๆกินง่ายๆ